ASUS RT-BE58U ครับ อันนี้คือ WiFi 7 ที่เป็นเราเตอร์นะ ราคาโคตรเบาเลย 3,250 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจจาก ASUS นะครับ มาในรุ่นของ RT BE 58U ตรงนี้ก็คือจุดเด่นก็คือราคามันเบานะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 7 นั่นเองนะครับ โอเคไหมตัวนี้เป็นเราเตอร์ Dual Band ที่เป็น Wi-Fi 7 นะครับ ก็คือเป็น ASUS ปกตินี่แหละ ไม่ใช่ TUF หรือไม่ใช่ ROG อะไรต่างๆนะ แต่ว่ามันก็การันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้วสำหรับแบรนด์ตัวของ ASUS ครับ ตัวนี้มาเป็น Dual Band Wi-Fi 7 ที่ความเร็วสูงสุดถึง 3,600 เมกะบิต per second นะครับ ก็คือครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ก็คือผู้ให้ Dual Band เนี่ยนะครับช่วยให้การส่งข้อมูลแบบเร็วกว่าเดิมนะแบบ band เดียวเนี่ยความถี่เดียวเนี่ยได้ถึง 1.2 เท่านั่นเองนะครับพร้อมรองรับการขยายสัญญาณให้ครอบคลุมทุกมุมนะครับทุกมุมทุกบ้านด้วยเทคโนโลยีที่เป็น AI Mesh นะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายเนาะแล้วก็ AI Protection Pro นะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับเพื่อการใช้งานที่หนัก 24/7 ก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ7วันต่อสัปดาห์ก็คือเปิดตลอดนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น Wi-Fi 7 ที่เป็นความเร็วสูงพิเศษนะครับก็คือเป็น Dual Band ด้วยเนาะมี CPU ที่เป็น CPU Quad Core นะครับ Quad Core 2.0 GHz จากตัวบอร์ดคอมให้ด้วยนะครับจะเป็น CPU 4 Core ที่ให้มานะครับแล้วก็การประมวลผลรองรับ DMIPS เนี่ยสูงสุดถึง 20K นะครับ 20,000 นั่นเองนะครับจัดการคุณภาพของซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับโอเคเนาะปลดปล่อยการเชื่อมต่อแบบ multi-link นะครับ MLO อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อกับแบรนด์ต่างๆนะครับก็คือมั่นใจในการเชื่อมต่อได้ง่ายดายนะครับเพียงแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรนะครับและการโอนถ่ายข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับมีพอร์ต WAN พอร์ต LAN ให้มา 2.5 กิกะบิตนะครับแล้วก็พอร์ต LAN 1 กิกะบิตด้วยนะครับตรวจจับ Input WAN นี่คือตัว Wireless เนี่ยได้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็การ setup ต่างๆนานาก็คือง่ายแน่นอนนะครับโอเคไหมโอเคการขยายเนี่ยอันนี้จะเป็น AI Mesh นะครับก็คือช่วยเชื่อมต่อตัว roaming นะครับก็คือตัวเชื่อมต่อได้ทั่วทั้งบ้านเลยนะครับแบบอย่างราบรื่นไม่มีสะดุดตัวนี้นะครับความปลอดภัยเขาเรียกว่าระดับ commercial หรือว่าเชิงพาณิชย์นั่นเองนะครับก็คือมี AI Protection Pro มาด้วยนะครับระดับเชิงพาณิชย์ที่ขับเคลื่อนโดย Trend Micro ก็คือเป็น ระบบต่อต้านป้องกันไวรัสระดับโลกนะโอเค มีการสแกนเพื่อความปลอดภัยนะโดยการแตะเพียงครั้งเดียวแล้วการท่องเว็บแบบปลอดภัยได้เลยนะครับโอเค Easy Setup ครับ 3 ขั้นตอนนะผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็มี AI Protection Malware Web Filtering Free ครับระบบป้องกันเนี่ยระดับองค์กรอยู่แล้วนะครับมี call center นะช่วยในการที่จะให้คำแนะนำในการติดตั้งปัญหาในการติดตั้งทีละขั้นตอนรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆนานานั่นเองครับโอเคเราเตอร์นี้น่าใช้ในราคาเบาๆเนาะรองรับหมดเลยนะครับทั้ง Wi-Fi 4 5 6 7 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกความถี่นั่นแหละนะโอเคไหมก็คือจะเป็น Ultimate Performance นะครับก็คือเป็น 688 เมกเมื่อคุณใช้พวกความเร็วต่ำๆ 2.4 GHz ต่ำๆรวมถึงสูงสุดที่ 2,882 เมกะบิต per second เมื่อคุณใช้ Wi-Fi 7 นั่นเองเห็นไหมมันจะมีความเร็วบอกอยู่นะครับก็คือไอ้พวกต่ำๆเราไม่ใช้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมเราก็ไปใช้ Wi-Fi 7 ถ้าเป็น Wi-Fi 7 2.4 GHz เนี่ยก็ 688 ถ้าเป็น Wi-Fi 7 5 GHz ก็ 2,882 นะครับรวมกันก็คือ 3,600 นั่นเองนะครับมี 4 เสานะครับอันนี้ transmit ตัว receive ก็จะมี 2.4 GHz 2 ช่องนะครับเป็นทั้งตัวส่งและตัวรับด้วยแล้วก็ 5 GHz จะ2ช่องนะครับแบ่งเป็น 2 เสานั่นเอง 2.4 GHz 2 เสาแล้วก็ 5 GHz 2 เสา processor ข้างในก็คือจะเป็น 2.0 GHz quad core นะครับ processor memory เป็น 256 MB ที่เป็น flash แล้วก็ 1 GB ที่เป็น RAM นั่นเองนะครับมีฟังก์ชันเยอะเนอะรองรับ 4096 นะครับ CAM High Data Rate ด้วยก็คือปกติสูงสุดถึง 160 MHz นั่นเองนะครับก็การทำงานเนี่ยภายใต้การเชื่อมต่อ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับเป็นได้ทั้ง Wireless Router Access Point Router แล้วก็ Media Bridge Router ด้วยนะครับ Input Output ก็คือจะมี RJ45 หรือพอร์ต LAN ปกติเนี่ยที่เป็น 2.5 Gigabit LAN เนี่ยนะครับที่เป็นพอร์ต WAN เนี่ยนะครับ1ช่อง แล้วก็พอร์ต LAN อีก 4 ช่อง 32 Gen 1 นะครับอันนี้เอาไว้ต่อเขาเรียกว่าอะไร 4G 5G ที่ใช้ซิมด้วยบางทีแบบอินเทอร์เน็ตบ้านเรามีปัญหาก็คือสามารถที่จะใช้ตัว USB ที่ใส่ซิมเข้าไปอ่ะช่วยในการเชื่อมต่อได้ด้วยนั่นเองนะครับ มีปุ่ม WPS button มี reset และมีปุ่ม power button นะครับ LED indicator มีบอกหมดเลย มีสลับสาย power สาย WAN สาย LAN ด้วยนะครับ แล้วก็ 2.4 GHz Wi-Fi 5 GHz Wi-Fi ด้วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ไม่มีอะไรมาก น้ำหนักเบา 461 กรัมตรงนี้นะครับ โอเคไหมรองรับ AI Mesh นะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ ก็คือเหมือนทั่วไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะราคาเบาๆหน่อยนั่นเองครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ ASUS BE 3600 Dual Band นะเป็น RT BE 58U Wi-Fi 7 ใช่ไหม Extendable Router เนี่ยนะครับ Wi-Fi 7 เป็นตัวเริ่มต้นนะ ในราคาเบาๆ 3,250 นะครับ ก็นี่ดีไซน์ก็คือจะแบบเรียบหรูทั่วไปของ ASUS นั่นเองนะครับ โอเค Red Dot Winner 2024 ได้รับรางวัลด้วย 3,250 ครับ ก็เบาๆ ก็ไปเชื่อมต่อกับ bridge ต่อจากเราเตอร์ที่เราปกติพวก AIS True หรือว่า TOT ที่เขาให้มาได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น4เสา เห็นไหม มันก็จะเล็กๆ กระทัดรัดหน่อยนะครับ มีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ มีปลั๊กที่เป็นแบบ Universal มาให้ เสียบได้หลายแบบเลย แล้วก็จะมีสาย WAN มาให้ สาย LAN มาให้ 1 ช่อง 1 อันนั่นเองนะครับ อันนี้เสาก็จะมาแบบนี้ คือพับมาอย่างนี้ ก็สามารถต่อได้หมดเลย อันนี้วางตั้งได้อย่างเดียวนะ เห็นไหม วางตั้งได้อย่างเดียวผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวระบายความร้อนรอบๆ มีช่องระบายความร้อนรอบๆให้ด้วยอย่างนี้นะครับ โอเค แกะมาชึบ ชึบ แล้วก็ชึบตรงนี้นี่ไง4เสานี่4เสาที่สามารถใช้งานได้จริงตรงนี้เห็นไหมออกมานี่นะครับก็จะเป็นแนววางที่เป็นแนวแบบเอียงๆอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฐานรองอย่างนี้รอบๆจะเป็นที่ระบายความร้อนหมดเลยนะเห็นไหมตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ตรงข้างบนนะครับด้านหลังนะครับด้านล่าง2อันตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นโลโก้ ASUS ตรงนี้พอร์ตให้มานะครับโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าพอร์ตแลนธรรมดา1 gig เนี่ย4ช่องพอร์ต WAN เนี่ย 2.5 gig 1ช่องอันนี้เป็น USB ใช่ไหมต่อแบบพวกแบบใส่ซิมได้ใส่ความเร็ว 5G 2.4G ได้อันนี้ DC in ครับต่อไฟเลี้ยงแล้วก็มี power กดปุ่มปิดเปิดมี WPS แล้วก็ reset button ตรงนี้นะครับ4เสาง่ายๆเห็นไหม4เสา 5G 2 เสา 2.4 2 เสาตรงนี้ก็เรียบง่ายตามสไตล์ ASUS นะครับเชื่อมต่อผ่าน AI Mesh ได้มีระบบ Wi-Fi AI Protection ให้นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 7 ที่สูงสุดที่รวมกันแล้วเนาะ 3,600 Megabit per second ก็ถือว่าเกินจากที่เราใช้ไปเยอะนะครับการเชื่อมต่อเป็นอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ ASUS ตัวนี้ราคาเบา 3,250 ASUS RT BE58U นะครับซึ่งผลการทดสอบเนี่ยเขาทดสอบไปแล้วก็คือวิ่งให้ตามมาตรฐานทั้งแบบมีสายโดยใช้พอร์ต LAN หรือว่าไร้สายโดยใช้ WAN โดยใช้ Wireless เนี่ยก็รองรับ 5G 2.4G รองรับได้หลาย device ภายในตัวเดียวอันนี้ก็เชื่อมต่อได้แบบสบายๆ ASUS RT BE58U ราคาเบามาก 3,250 นี่คือเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi 7 และฟังก์ชันดีๆต่างๆนานามากมายนะครับโอเคอันนี้เราสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะที่ iHAVECPU นั่นเองครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าฝากเราเตอร์ดีๆจาก ASUS ตัวนี้ด้วยนะครับเป็น Wi-Fi 7 ราคาเบามาก 3,250 บาทเท่านั้นครับจาก iHAVECPU ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ